ผมเชื่อว่าพวกเขาไม่ใช่ขี้เกียจทุกตัว แต่ว่าเขาเจ็บเลยไม่อยากลุกเดิน อย่าไปมองอย่างเดียวว่าแบบน้องขี้เกียจ แต่อาจจะมองอีกอย่างหนึ่งว่าเขาอาจจะมีปัญหาอะไรสักอย่างที่เขาบอกเราไม่ได้ เพราะเขาพูดไม่ได้ หลายบ้านมาทักบอกว่าหมอเอาเหล็กดามออกได้ไหมหมาซนเกินไปแล้ว ปัญหาของข้อสะโพกเสื่อมเนี่ยเราอาจจะมาประเมินเริ่มต้นก่อนก็ได้ จากการเอ็กซเรย์ว่าลักษณะของตัวนั้นๆเนี่ยมีปัญหาหรือมีแนวโน้มที่จะเป็นไหมตั้งแต่อายุแบบ 7-8 เดือนด้วยซ้ำไป เราก็จะเริ่มเห็นปัญหาได้มาสังเกตอาการก็คือ ไม่อยากขึ้นบันได เดินช้าๆเป็นกระต่ายขาคู่สองขาหลังกระโดดไปพร้อมๆกัน เดินกระเพก เดินส่ายก้น หรือยกขาข้างใดข้างหนึ่งหรือลุกยาก โดยเฉพาะเวลาที่พื้นลื่น พวกนี้คือหนึ่งในปัญหาที่เราอาจจะต้องสังเกตแล้วล่ะว่าน้องมีปัญหาไหม โอเค อันเนี้ยเป็นคำถามที่ดีหลายคนถามว่าจำเป็นต้องผ่าไหม มองแบบนี้ก่อนในรากของปัญหาว่าปัญหาของเขาเกิดจากโครงสร้างที่มันไม่ดี และมันคือความผิดปกติ การเสื่อมของข้อเกิดจากข้อสะโพกที่หลวมหรือข้ออื่นๆก็ตามมันหลวมและมันไม่ปกติ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะมองที่ปลายเหตุอย่างเดียวว่าเขาเจ็บเราก็เลยให้ยาลดปวด แต่วันหนึ่งอ่ะยามันจะไม่สามารถให้ควบคุมความเจ็บปวดได้ ถ้าเรามองว่าเราต้องการทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้น ใช้ขาได้ดีขึ้น มีฟังก์ชันการเคลื่อนไหว มีกลไกการรับน้ำหนักตามปกติของธรรมชาติ มันควรจะต้องมีหัวกระดูกเพื่อรับน้ำหนักกับร่างกายไปถึงปลายขา ถ้าถามว่าจำเป็นไหม ทั้งจำเป็นและไม่จำเป็น ถ้าเจ้าของมองว่ามันเกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตและอยากให้พวกเขากลับมาเดินร่าเริงเป็นปกติที่ดีได้ โดยที่ไม่มีความเจ็บปวด การผ่าตัดในการเปลี่ยนข้อสะโพกก็เป็นทางออกที่ดี เคสอื่นๆหลายๆบ้านที่เจ้าของเล่าให้ผมฟังก็คือว่าน้องร่าเริงขึ้นกินเก่งขึ้นซนขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม หลายบ้านมาทักบอกว่าหมอเอาเหล็กดามออกได้ไหมหมาซนเกินไปแล้ว จากตอนแรกที่คิดว่าเขาขี้เกียจหรือเรียบร้อย แต่สุดท้ายผมก็บอกว่าเสียใจด้วยครับ นั่นคือคุณภาพชีวิตของเขา แต่เขาก็พูดหยอกๆเล่นแหละไม่ได้แบบว่าอยากจะให้เราออกจริงหรอก เป็นแค่คำแบบเปรียบเปรยเฉยๆว่าหมามันดีขึ้นแล้วจริงๆอะไรเงี้ย โอ้ผลกับ ผ่าไม่ผ่ามันต่างกันอยู่แล้วล่ะ เพราะว่า เราจะให้เขากินยาไปตลอด แต่สิ่งที่หลายท่านกังวลอีกก็คือว่ากินยาระยะยาวมีผลกับตับกับไตไหม เราเลยไปเลือกกินวิตามินแทน ผมก็จะบอกว่า ในกรณีที่เจ้าของเจ็บกล้ามเนื้อปวดกระดูกเราจะกินวิตามินไหมหรือเราจะกินยาลดปวดสุดท้ายพอมาติดกับดักตรงที่ว่าพอกินยาลดปวดกลัวมีปัญหาไตวายอีกแล้วเราจะทำยังไงต่อเพราะต้นเหตุก็ยังไม่หายคำถามก็คือว่ายาลดปวดจะทำให้เขาไม่ปวดจริงๆหรอผมว่าไม่ใช่มันแค่บรรเทาแต่ต้นเหตุยังอยู่ผมถึงบอกว่ามันเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งที่ยาลดปวดไม่สามารถควบคุมได้ มันก็ต้องไปผ่าแล้วล่ะ ทีนี้การผ่าตัดมันก็ทำให้คุณภาพชีวิตหมาคือแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับการที่เราไม่ได้เปลี่ยนแปลงแก้ไขทางโครงสร้างผลลัพธ์มันก็แตกต่างกัน จริงๆคือผมว่าเราให้ความคุ้มค่ามากกว่าเพราะตัวราคาที่เราซื้อมาจากบริษัทผู้ผลิตที่เขาเป็นคนวิจัยมันก็ราคาสูงมากเท่าๆกับที่ผมเก็บจากเจ้าของนี่แหละ ดังนั้นเนี่ยผมไม่ได้มองว่าโรงพยาบาลได้กำไรผมและโรงพยาบาลได้กำไรจากความภูมิใจแล้วก็ความสุขที่เราได้ให้กับพวกเขาดังนั้นเนี่ยเราก็พยายามที่จะใช้ของที่มีคุณภาพจากงานวิจัยจริงๆเราเรียกว่าซื้องานวิจัยของบริษัทนั้นๆแล้วกันราคาจะไม่ใช่สิ่งที่ผมจะมองหาว่าเราจะไปหาของราคาถูกใส่ให้เขาเพราะผมก็มองว่าถ้าเป็นลูกเราเราก็จะไม่ทำแบบนั้นหรือเป็นตัวเราเราก็คงจะไม่ทำแบบนั้นการเอาของที่ไม่ได้มีงานวิจัยมาใส่ให้ใครสักคนหนึ่งผมไม่ได้มองว่านั่นคือการช่วยเหลือกันนะเพราะบางทีมันอาจจะเกิดปัญหาอื่นๆตามมาอีกและเรากำลังทำร้ายเขาในทางตรงกันข้ามเหมือนกัน